สนุกจังเลยเว้ย บีง่วงแล้วเหรอ
ไม่ได้ง่วง
และตอนแรกบอกง่วง
ตอนนั้นก็ง่วง ตอนนี้ไม่ง่วงแล้ว ทำไมเราง่วงเหรอ
โนไม่ง่วง ยังสดชื่นยังตาตื่นอยู่เลย
อืมก็ธรรมดาแหละเนอะ
ตาสว่างใสกิ๊ก
ไหนถอดแว่นดูดิ
อย่ามองตานะ
อย่าวางตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ <laughs> หน้าเราโคตรเด็กเลยแล้วก็บื้อด้วย
เราอะบื้อ
เราอะบื้อ เฮ้ยมัดผมได้ด้วย
เหยียด แต่ล่าเราอะน่ารักนะ รู้ไหม
ใช่เหรอทามี่เหรอปากห้อยๆอะนะ
ใช่
ดวงมี่หายไปหมดแล้วได้แต่ปูกับหอย
ตกไปเรื่อยๆทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเต็มน้ำหนักอ่ะ เออผมแม่งสายดูดจัดเว้ย จนตอนนั้นมีมีอยู่ตัวหนึ่งอะไอ้พลเลยแบบเอาเข้าไปในห้องเลย ผมดูดจัดมาก แต่ก่อนนี่ดูดวันละซองอะ
ปกติเราใช้ทรงผมนี้หรือเปล่า
ไม่ ใส่เดดล็อกสีเหลืองอะ ดูดเหี้ย น่าจะมาแล้วมั้ง เดี๋ยวไปตามเพื่อนแป๊บนึงนะ
โอเคเดี๋ยวรอตรงนี้
บี เบฟ มาละ ไหนมีอะไรจะให้
กระเป๋าอะไร
ทำไมเสียงดูตึงจัง
นึกเป๋าอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด ให้อะไรอ่ะ
อืมเอามาคืน
เอามาคืนทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่แล้วเป็นอะไรเนี่ย หืม เบฟ ไม่แล้วเบฟเป็นอะไรอ่ะ ไม่แล้วเราเป็นอะไรอ่ะ หืม จะเรื่องทำไมถ้าสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน เบฟเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เราตลกก็ป่ะเนี่ย เบฟ
มาตขอตาม
อืม หนีเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วอีกหนึ่งกิโล
อืม ไม่เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้อ่ะดูจากตรงแล้วอ่ะน่าจะคุยยากนะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวเราให้เขาใจเย็นอะไรเย็นก่อนเราค่อยไปคุยไง ถ้าคุยตอนนี้มัน สุดท้ายไงเขาก็ยัง
เสร็จแล้วไปกัน
โมโหอยู่ เลขอย่างผมผิดอะไรวะทั้งทั้งที่ เขาก็มีไอจีอยู่แล้วนะ ไอจีไอตอสอย่างเงี้ย
แล้วน้ำผึ้งไปไหนแล้วไม่รับไปด้วยเหรอ
ไม่รู้น้ำผึ้งเหมือนหงุดหงิดกับแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว ให้เขามาด้วยไหมอ่ะเขาจะได้รู้สึกดีขึ้น
อย่าเลยเขาต้องการที่จะอยู่คนเดียวมั้ง เออ คราวนี้ผมมาอยู่กับนี่บ้าง ทีนั้นโอ้โหจะบอกให้นะอยู่กับไอ้ต๊อดโอ้โห อย่างงู้นอย่างนี้ทำเป็น อืม และอีกอย่างนะเว้ยไอคนชื่อจีไอคนชื่อจีเนี่ยมันเป็นแฟนกับน้ำผึ้งจริงเป็นแฟนกับน้ำผึ้งจริงๆนะผมบอกให้ เพื่อนบ้าอะไรเพื่อนสนิทบ้าอะไรโกหกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันวะ ผมตามสืบมาหมดอะแต่ผมแค่ไม่พูดไง ว่าเราอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันแค่นั้นเอง มันคือเรื่องของมันคือเรื่องส่วนตัวของเขาเว้ย
วันนี้เราดูเงียบๆนะ
อะไรนะ
ปกติจะต้องมีมุก
ไม่ค่อยเหมือนเดิมเพราะเริ่มเมา
หึ
เพราะเริ่มเมา
เพราะว่าเริ่มเมาเหรอ
ใช่
เมาขึ้นใช่ไหม
เมาเบียร์นี่แหละ
<laughs> อย่าเมื่อกี้เราดมเค
ไม่ดมมันคือสารเสพติดอย่าไปยุ่งเลยนะบอกให้
แต่เราเป็นคนยื่นให้
มันไม่ดี อะไรนะ
แต่ว่าปีเป็นคนยื่นให้มีนะ
อ๋อเอออันนี้ก็จริง
<laughs>
แค่ให้ลองพอโอเคไหม
อ๋อให้ลองโอเค
ใช่มันแค่ขมคอแรกๆอ่ะแรกๆส่วนมากทุกคนก็จะอ้วกกันหยอกเล่น
มันขึ้นไส้ เบิกรถให้
เฮ้ย ไปเราจำจุดได้ไหม
จำได้
เออ อยู่ดีน้ำผึ้งก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
เขา งอนหรือเปล่า
ไม่ งอนแล้วงอนยังยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนี่ย
ถ้ามองในมุมของมี่เขาอาจจะงอนที่ว่า เรามากับมี่หรือเปล่า
อะไรนะ
ถ้ามองในมุมของผู้หญิงอ่ะอาจจะงอนที่มากับมี่หรือเปล่า
เอ้า มันก็มันไม่เกี่ยวนี่ เพราะเพราะบุญเรืองกับมิกับไอเนี่ยกับน้ำผึ้งไม่ได้เป็นอะไรกันท่านหน่อย
แต่ดูเขาชอบเรานะ
เขาก็มีแฟนแล้วนะ
เขาอาจจะหึงเราก็ได้
บ้า เขามีแฟนอยู่แล้ว
เขามีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกดีกับเราหรือเปล่า
ใช่ ตลก
ตลกได้ไงผู้หญิงด้วยกันเขาดูออกเหอะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อนไหม จะได้ไม่ต้องค้างคา
เขาน่ะ เขาดูหงุดหงิดอยู่อะตอนเนี้ย ก็เลยแบบว่าออกมาก่อนดีกว่า
เขาหงุดหงิดเพราะว่าตอนแรกเราบอกจะไม่ไปตกปลาแล้วก็มาตกปลา ถ้าเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้ยินแบบนั้นมี่ก็โกรธเหมือนกัน
ใช่เขาน่าจะโกรธเรื่องที่แบบว่า อ่าเขาน่าจะโกรธเรื่องที่แบบว่า จะ จะจะไปหรือไม่ไปแล้วคราวนี้ก็มาตกปลาตอนแรกบอกไม่ไปไงตอนแรกเราบอกว่าจะไปซ่อมไฟใช่ไหม
อือฮึตอนแรกเราบอกว่าจะไป เราไม่ได้บอกว่าจะไปไหนเราบอกว่าไม่ไปตกปลาแล้วเพราะว่าตำรวจลง ให้ไม่ไปส่งไหมทำธุระให้เสร็จก่อนก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรเรานั่งซึม
อืม ไม่ได้นั่งซึม จะนั่งซึมทำไมอ่ะ จริง
ก็ ดูเรา ค้างคาใจเหมือนไม่ได้คำตอบไปคุยให้รู้เรื่องไงจะได้ไม่ต้อง
กูเริ่มเมาแล้วกูเริ่มรั่วว่ะ ไปไปขายของก่อน
ไม่จำจุดไม่ได้
อืม
เอ้ยขอโทษครับ
เออ ดีนะแง่เสาไฟฟ้ามันแข็งไม่งั้นเสียให้เงินรัฐบาลแน่นอน
รัฐบาลไม่กล้าจับหรอก
<laughs>
จุดต่อไปอยู่ตรงไหนหรอ
นี่ไปนี่ บีอยากทำอะไรต่อไหมอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ก็ไปขายของเสร็จแล้วเดี๋ยวมี่ไป
ไม่เอา
ทำไมเราดื้อจังอะ
คุยกันแล้วดีแล้ว แค่แบบว่าหลอกให้เหมือนแบบว่า บีบีไปบอกให้เขาซื้อแต่สุดท้ายมาแอบแอบมาทำไง เขาน่าจะโมโห
โทรไปคุยไหม
อะไรนะ ค่อยโทรก็ได้ค่อยคุย เขาน่าจะโมโหอยู่รอให้อารมณ์เขาเบาๆก่อน
ไม่รีบง้อเดี๋ยวเขาก็โกรธหนักกว่าเดิม
ให้กัน
อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหนเหรอ
เดี๋ยวมาร์คให้ ก็อยู่กับบีเนี่ยแหละ